สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดวีรโชติธรรมารามนะครับ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ผมได้เดินทางมาในวันอาทิตย์นะครับ มากราบไหว้พระณวัด วีรโชตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เดินเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ว่าคึกคักแค่ไหนครับ ดูนะครับอืม ญาติโยมเข้ามาไหว้พระกัน เยอะแยะเลยนะครับทุกคน ดูฮะ ด้านในวัดนะครับก็จะมีจุดให้เราทำบุญ หลายจุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ณจุดนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในวัดเนี่ยก็จะเน้นว่า จุดที่เราไปกราบไหว้พระเนี่ยเขาจะให้ถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ
เที่ยวสร้างนกแก่มาเยอะแล้วนะครับใน TikTok นี่เห็นกันเยอะมาก
ครับตรงจุดนี้ก็ จะมีหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ
บางคนเข้าไปทำธุรกิจใน TikTok นะครับ
ใหญ่มากๆเลยครับ
นะค้าขายเล็กๆน้อยๆมีกำไรเป็นล้านนะคีรับนะ
ก็จะม ญาติโยมนะครับมา ร่วมกราบไหว้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
จะก็ให้โอกาสเปิดให้กับพวกเรากันบ้างนะบางครั้งบางทีเราก็เป็นลูกน้องเข้ามาโดยตลอดโดนกดขี่ข่มเหงกันมาอยู่เรื่อยนะครับทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ผิดก็พลาดนะเขาก็บ่นก็ว่าก็ด่าเราอยู่เรื่อย
บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะครับทุกคน เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็น รูปปั้นของพญานาคนะครับทุกคน
นะวันนี้มีโอกาสมา ผ้าสามสีเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็จะยกขึ้นแล้วนะครับนายกขึ้นไปเป็นศาลด้านบนนะครับ
ผมกับคุณแม่ก็ มากราบไหว้ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
ฉาบสูงแค่ไหนขอให้เรามีความ
แล้วก็
ชีวิตที่สูงเท่านั้นเลยนะครับนู่นแหละบนยอดหลังคาของหลวงพ่อนะครับแต่อธิษฐานไว้ฝากแรงอธิษฐานของเราไว้แลกได้เลยจ้ะแลกได้เลย
ปิดทองหลังพระด้วยนะครับ ภายในวัดวีรโชตินะครับ ก็จะมี
ลูกเข้าไปไหว้ก่อนเดี๋ยวมาผูกขาดกันเนาะเดี๋ยวมาเอาขาสามสี
นาคาธิบดีศรีสุโธนะครับอยู่ในวัดด้วยนะครับ
รวมกันได้หยิบเลยลูกหยิบไปคนละชุด
สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ความวิจิตรแล้วก็ความปราณีตนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน
เรา
หรือว่าพาเดินดูรอบๆนะครับทุกคน ภายในบริเวณวัดเขาก็จะมีโรงทานด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ วันนี้ผมกับคุณแม่ก็เลยมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน ในโรงทานแห่งนี้นะครับ เขาก็ทำเลี้ยงเราฟรีนะครับทุกคนสามารถมา รับทานได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมกับคุณแม่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาคนละชามครับ นะฮะเดี๋ยวผมกับคุณแม่ขอทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับทุกคนครับ อันนี้คือพระวิหารกลางน้ำนะครับทุกคนในวัดวีรโชติธรรมารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูด้านในนะครับว่า สวยงามมากแค่ไหนนะครับ ก็มีญาติโยมจำนวนมากนะครับ มาทำบุญที่วัดกันครับ ก็เดี๋ยวก่อนเข้าไปก็ถอดรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือด้านหน้าวิหารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ บรรยากาศวัด ไทยก็คึกคื้นทุกวัดนะครับทุกคน ด้านหน้าวิหารก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงสีทองนะครับทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในวิหาร กลางน้ำแล้วนะครับทุกคน โอ้ครับ สวยงามมากครับ สวยงามแล้วก็อลังการมากนะครับทุกคน ภายในตัววิหารนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแก้วนะครับ ก็จะเลยมีเลยมีความแบบงดงามเงางามนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแพนไปรอบๆวิหารนะครับ ประดับไปด้วยแก้ว ประดับไปด้วยกระจกนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับทุกคน ดู ภายในวิหารก็จะ สว่างสวยงามแบบนี้นะครับทุกคน นะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ
หลังจากเราทำบุญไหว้พระนะครับ เราก็สามารถมา ปิดทองตรงพระได้นะครับทุกคน ผมจะพาเดินเข้าไปดู นี่นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่เคยมาที่วัดวีระโชตินะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราก็ ถ้าสะดวกนะครับ ก็แนะนำนะครับว่า ลองมาไหว้พระที่วัดนี้ดูสักครั้งหนึ่งครับ ด้านในวิหารมี ความสวยงามมากๆนะครับทุกคน นี่นะครับ สวยงามอลังการมากครับ แนะนำนะครับ สะดวกนะครับ ลองมานะครับ วัดวีระโชตินะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ออกนอกกรุงเทพแค่ ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ กิโลก็ถึงแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมขับมาจากบ้านผมแถวมีนบุรีก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ นะดูฮะดู ปริมาณญาติโยมนะครับ เยอะเยอะมากครับทุกคน แน่นวิหารเลยครับทุกคน นี่ฮะทุกคนก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ยังไงผมขอตัวนะครับ เดี๋ยวไหว้พระก่อนครับ ผมก็มีโอกาสได้เวียนเทียนด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเวียนเทียนไปด้วยกันนะครับ โอภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัจจัตตัง วิญญูหิติ ปันโนภควโตสาวกสังโฆ อนุตตรัง โลกัสสาติ
ไม่บอกว่าเห็นว่าทำอะไรอยู่
บรรยากาศที่ผมถ่ายจากในตัววิหารกลางน้ำนะครับ ของวัดวีระโชตินะครับ ดู ญาติโยมนะครับ ก็เข้ามาทำบุญกัน เยอะเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือด้านหน้าทางเข้านะครับ ของวิหารกลางน้ำนะครับ ก็จะมี ญาติโยมนะครับ มาทำบุญไหว้พระกันเยอะเลยนะครับ ในช่วงวันหยุดยาว หก วันนะครับ บรรยากาศคึกคืนคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ภายในวัดก็จะมีจุดนะครับ ให้ ทำบุญให้อาหารช้างด้วยนะครับทุกคนครับ หลังจากที่เราไหว้พระกันเสร็จนะครับ สามารถ มาให้อาหารให้หญ้าช้างตรงนี้ได้นะครับทุกคน นี่ครับ ช้างตัวใหญ่ใหญ่ครับทุกคน <laughs> ตัวใหญ่มากครับ โอ้โหดูสิฮะ ใหญ่แล้วก็อ้วนมากนะครับทุกคน ทางด้านนี้ก็จะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งของพระวิหารกลางน้ำนะครับทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ด้านนี้กันบ้างครับ นี่นะครับ พระวิหารแก้วที่อยู่กลางน้ำนะครับทุกคนที่ผมเพิ่งเดินขึ้นไปมาตะกี้นะฮะ ดูฮะ แล้วทั้งหมดก็คือบรรยากาศของวัดวีรโชติธรรมารามนะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ก็ผมกับคุณแม่ได้มาทำบุญที่วัดนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ผมกับคุณแม่จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปผมในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ